สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะผมอยู่กับผมฮาร์ดก๊อปปี้เกมแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมที่มีชื่อว่า Dragon Slayer นะผม แม่เป็นเกมที่ออกจะดู มันๆนิดนึงนะผม เกมนี้เนี่ยจัดอยู่ในค่ายของ Winner นะผม ซึ่งเป็นค่ายเดียวกับของ Xshot อะไรพวกนี้นะผมก็เลยสามารถใช้ ID ของ Xshot เล่นได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ ID ของ Xshot นะครับสามารถใช้ ID เกมอื่นที่เป็นของ Winner ได้ด้วยนะครับแม่เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะผม ตอนที่ผมดูมานะผมก็จะแนะนำเกมต่างๆ มากมายนะเพราะผม มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาบ้างแล้วผมเอาละครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูกันนะผมว่าเป็นยังไงครับไปติดตามกันได้เลย อันดับแรกเลยนะคือเรื่องของทางเซิร์ฟเวอร์นะผม ถ้าเป็นสีแดงนะก็จะเซิร์ฟเต็มนะถ้าเป็นสีเขียวนี่คือว่าปลอดโปร่งครับที่มันปลอดโปร่งนี่เพราะผมเล่นตอนเช้า <laughs> ก็ถ้าไม่มีอะไรมากผมก็ตอนนี้ก็ผ่านๆไปนะบางคนก็เข้าเป็นอยู่ไม่ต้องรีวิวอะไรมาก ส่วนอันที่สองครับคือการใส่ password ตัวละครผม ทุกคนต้องมี password ตัวละครครับ อย่างเช่นตัวละครคุณตั้งเป็น password อะไรคุณก็ต้องใส่ครับ ถ้าคุณใส่ผิดมันก็จะถาม error ทันทีนะผม ไม่ได้นะครับแน่ แล้วก็ใส่ให้ถูกก็แล้วกันครับผมถึงจะเข้าไปในตัวเกมได้นะผม password ตัวละครคุณจะตั้งอะไรก็แล้วแต่คุณเลยครับแล้วส่วนทางด้านอาชีพผมก็มีอาชีพหลากหลายให้คุณเล่นนะครับผม โอ้ทั้งอะไรเอ่ยทั้งเต็นท์ทั้งอะไรทั้ง hammer โอ้โหมีอยู่4สายนะผม มีอยู่4อาชีพนะผม ให้คุณเลือกได้ตามใจชอบนะอาชีพแรกนะเป็นอาชีพของทางด้านของแอคนะผมเป็นด้านของตีแรงนะตีหนักนะแล้วก็ถึกอยู่พอสมควรนะผมศัตรูตียากมากดูเลือดก็เยอะดูเลือดก็รู้ว่าหนักแค่ไหนอันดับต่อมาก็เป็น skill ทางเวทนะผมปล่อยเวทอย่างรุนแรงครับผมเป็น skill ที่ตอดอย่างไกลๆครับสบายๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับไปอ่านกันเอาเองนะ เอาละ skill ไอ้ตัวต่อไปครับคือสาย hammer ครับสายตีหนัก แล้วก็ไม่ต่างอะไรจากสาย อันนี้เหมือนกันนะผม และสายสุดท้ายครับสาย assassin ครับสามารถหลบหลีกได้ดีมาก แล้วก็การโจมตีนี่เร็วมากผม แล้วก็เป็นทำให้ศัตรูนี้อกหักแตกตายได้นะผม เกมนี้ครับสามารถแต่งตัวละครของเราเป็นผู้หญิงได้ด้วยนะ มันก็แต่งได้ทุกเกมนี่ไม่ต้องรีวิวก็ได้วะเนี่ยก็นะรีวิวผู้หญิงก็จะแตกต่างกันออกไปนะแต่ละคนก็ไม่ค่อยจะเข้ากับชุดเท่าไหร่นะผมก็ต้องไปหาชุดกันแต่งกันเอาเองนะครับผมแล้วแต่สไตล์แต่ละคนนะผู้หญิงเนาะก็จะเทพอีกแบบนะครับผู้หญิงครับผม แล้วส่วนการด้านทรงผมครับมีทรงผมให้เลือกต่างๆ มากมายผมแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรล่ะจะทำเป็นฮัตสึเนะมิคุเหรอโอ้ทำอะไรก็ได้ครับผม แล้วแต่คุณเลยแต่ทรงผมก็อาจจะไม่เข้ากับบางการ์ตูนที่คุณชอบอะนะ ก็ต้องอดไปนะผม ก็สามารถแต่งตัวนี่ครับผม มีหลายๆอย่างให้คุณเลือกครับ แล้วก็ตาผมส่วนเดี๋ยวก่อนผมเลือกทรงผมแป๊บนึงโอเค ส่วนเรื่องทางด้านตานะผมตาคุณจะเลือกใบหน้ายังไงอ่ะใบหน้าก็คือแบบเปลี่ยนทั้งใบหน้าเปลี่ยนทั้งตาด้วยนะผมจะหน้าตาแบบจิ้มลิ้มมุมิงี้งี้ เอาเราอีคาวาอิอะไรก็ว่าไปนะผม แล้วแต่คุณจะเลือกเลยนะครับต่อไปนะจะเป็นการแต่งตัวละครสัตว์เลี้ยงของเรานะตัวละครสัตว์เลี้ยงพูดผิดก็สามารถเลือกหูได้ต่างๆมากมายนะผมมีให้เลือกหลายหูแล้วก็หลายทรงตานะเอ้ยไม่ใช่หลายทรงตาหลายตานะผมก็สามารถ โอ้แล้วก็นะครับเฉพาะนี่นะผม แล้วก็แต่งสีตัวสัตว์เลี้ยงของเราได้นะผมแต่อย่าไปแต่งสีชมพูหน้าไม่เข้านะถ้าใส่ชุดเกราะนี่ชุดเกราะคุณจะกลายเป็นสีชมพูทันทีเลยนะผมแนะนำเป็นสีดำนะถ้ามันใส่ชุดเกราะอะไรมันก็จะเท่ขึ้นนะผม แล้วก็ใส่ชื่อไปดิชื่ออะไรก็ใส่ไปเลยนะครับผมขอบคุณครับ ระบบเกมนะคุณจะเห็นเป็นมุมมองแบบแนว FPS นะครับแนวแบบ <laughs> ไม่ใช่ FPS ดิแนวแบบบุคคลที่3นะครับแล้วก็สามารถเลื่อนเมาส์หันไปได้ทุกทิศนะผมว่าคุณจะถนัดทิศไหน แล้วครับผมก็ ไม่มีอะไรมากผม ก็ต่างๆมากมายครับมี quest ต่างๆมากมายให้คุณทำก็ถ้าคุณต้องการที่จะไปหาคนนี้คุณสามารถติ๊กได้เลยครับมันก็จะเดินไปตามอัตโนมัติที่คุณต้องการนะผมหลังจากนั้นครับก็ quest เสร็จสมบูรณ์นะผมก็จะ ลองไปตี monster ให้คุณดูกันนะครับส่วนทางด้าน skill นะผมให้กด 1 2 1 2 อย่างเดียวครับตาม skill ครับซึ่งยิ่งเวลสูงก็จะให้กดเยอะนะผม ซึ่ง monster แต่ละตัวนี้จะตีไปตามระดับเวลนะผมตีแรงตามระดับเวลเราสามารถกด R เพื่อ disc หลบหรือว่าเขาอะไรว่าหลบได้นะผม เอาละก็ข้อเสียไอ้เกมนี้ก็คือแบบมันไม่คลิก เราต้องกดปุ่มเลข2เลข1เลข2อย่างเดียวนะถึงจะตี monster ได้นะแล้ว monster ไม่ทำอะไรเราด้วยนะผม ถ้ากดคลิกธรรมดาอย่างนี้มันไม่ตีเนาะเนี่ย เราต้องไปกดที่ skill ของเราครับเลข1เลข2ครับถึงจะทำการตี monster นะผมถ้าเราไปคลิกอย่างนี้มันไม่ตีนะครับเราต้องไปกดเอาเองนะไม่ใช่โยกกลางนะ ก็แนวนี้นะออกคล้ายๆกับ C9 นะแต่มันไม่ใช่นะผม C9 หรือเกมไอ้พวกแนวต่างๆมากมายนะครับเอาละครับผมก็ใกล้ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายของเกมนี้นะผมก็ ในเรื่องของด้านเซิร์ฟเวอร์นะผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ในเกมใหม่นะครับก็เลยคอมใครไม่ดีเน็ตใครไม่ดีมันจะ lag มากครับโอ้โหดู frame rate ผมก็ประมาณนี้เลยครับผมโอ้ยังตุกครับมันใช้ skill เล่นกันได้นะผมแล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงแต่ละคนนี่มันไม่ธรรมดาครับมันใหญ่แล้วมันหนักเซิร์ฟมากก็รู้อยู่แล้วเป็นช่วงของ closed beta ก็ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้เราสามารถใช้ skill ในนอก dungeon ได้ด้วยนะครับแต่ไม่มี damage กับศัตรูคนอื่นคนอื่นนะผมแต่ มาท้าดวล battle กันได้ตรงๆที่นี่ได้เลยนะผมไม่ต้องไปนัดกันตรงไหนนะผมนัดกันตรงนี้ได้เลยนะผม <laughs> สุดยอดต่อมาแล้วอันนี้คือสุดท้ายจริงๆครับสัตว์เลี้ยงครับผม อันนี้คือสัตว์เลี้ยงกากาครับผมไม่ได้โดนสนับสนุนอะไรมากผมแค่อยากรีวิวให้ดู ก็นับสัตว์เลี้ยงนี่สบายอยู่ก็คือมันวิ่งเร็วแล้วก็ <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แล้วก็อะไรหลายๆอย่างครับ ถ้าคุณอยากจะไปหาไอ้คนนี้คุณติ๊กมันเดินเลยได้เลยครับ มันจะวิ่งไปหาทันทีเลยผมแอบติ๊กติ๊กติ๊กไปเลย มันจะวิ่งไปหาทันโอ้โหมันแบบเราปล่อยเมาส์ไปกดเล่นคุกกี้รันสักรอบสองรอบก็ยังได้ครับผม เนี่ยมันก็จะเดินไปหาคนที่คุณต้องการได้เลยครับ หรือลงเดินไป dungeon นะผมคุณไม่ต้องกดอะไรเลยครับ คุณแค่กดไอ้ตรงติ๊กด้านขวา คุณก็ไป dungeon ได้แล้วครับ โดยมีสัตว์เลี้ยงของคุณอยู่ด้วยนะผม <coughs> โอ้ย ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะขอลาเพียงเท่านี้ก่อนดีไหมเนี่ย แล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับผม ระบบ quest ต่างๆ ก็เหมือนกับเกมนี้นะผมระบบ craft ของระบบสร้างของระบบอะไรซื้อของอะไรต่างๆ ก็เหมือนเกมนี้นะผมก็ไม่ อยากจะรีวิวตรงนั้นนะผมเพราะมันจะทำให้เสียเวลาคนดูนะผม ก็นี้ครับถ้า คลิปนี้ผมรีวิวไม่ถูกใจบางคนก็ต้องขอโทษด้วยนะผมแล้วก็รีวิวไม่ตรงสเปคบางคนก็อย่าว่ากันนะนี่รีวิวแบบดีๆอันนี้คือยังทำไม่ดีนะผมก็ไม่ได้ตั้งใจทำมากอะไรหรอกแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเกมนี้ก็มันได้ผมสามารถไปโหลดได้แล้วที่ www.winner. เรียกว่า Dragon Slayer ผมเจอกันคลิปหน้าสยุนระรักทุกคนมาก